อ้าวสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเออมื้อนี้สิมาไลฟ์สดเด้อครับ ผัดรวมมิตรครับเนี่ย เออ นี่เป็นตอนตอนหมูครับเนี่ย ตอนหมูครับ ครับผม อันนี้เป็นแจ่วครับ อันนี้ข้าวสวย ครับ เออเออเนี่ย เนี่ยข้าวสวยครับ เออถ้าชอบกดไลค์กดแชร์นะครับ เออ เอากินให้พ่อแม่เพิ่นมึงก็
อาหารไทยครับนี่ครับ ผัดรวม
อืม แซ่บ
อะไรนี่พี่พี่ขอทาปะ
ครับ เดี๋ยวข้าวสวยเอาน้ำจิ้มใส่น้ำ ในก๊อกเป็นคนทำครับมื้อนี้ โอ้ฝีมือดีเลยในก๊อก <laughs> ฝีมือระดับเซียนเชฟยังไงนะ <laughs>
อากาศมื้อนี้เหรอครับอากาศนี้ครึ้มครึ้มไม้หน่อยครับเรียกฝนตกเลยครับ ฝนตกค้ำดอกบัว ยันมันยิ้มมันครับ ครับ
อืม อืมอืม
เดี๋ยวพี่
อืม
เปลี่ยนอาหารไทยครับมื้อครับ เป็นเมนูไหม เออ
นะครับพ่อแม่พี่น้อง ฝึกมือมือบุญงานวัดครับ บุญวัดสุคนธารามครับ
บุญเดือนสี่ครับ
เดือนสี่ครับ
เป็นบวงสรวงกัน ท้าวเวสสุวรรณครับมื้อนี้ครับ
เพิ่นบวงสรวงไอ้มื้อนี้ดีอยู่ได้เอา กล้วยไปให้เพิ่น กล้วยอั่นเฮา ทำบุญครับ กล้วยหอมครับ เขียนแต่ชื่อที่อยู่นะครับ ลงใส่บักกล้วยนะครับ
โอ้ปลาไปขึ้นสวรรค์
อืม อืม
ฟังหินหรือความครับมื้อนี้ครับ หินเหลา เก็บก็พอ จบละ
เอาครับ คำบักง่ายเลยครับนี่ อืมนี่เข้าท่าแซ่บครับมื้อนี้
กินแบบไทยครับมื้อนี้ครับอาหารไทย ผัดผักรวม
แม่นอาหารไทยไทย
เปลี่ยนเมนูใหม่ครับกินอาหารที่ทานอะไรเบื่อครับ
อาหารไทยน่ะมันกินแล้วมันมีแฮง ก็อาหารลาวๆกินแล้วมันบ่ค่อยมีแฮงนะครับ
เปลี่ยนสไตล์ใหม่ครับมื้อนี้ครับ
มื้อนี้ไปใส่หนูสิเว้าให้ฟังไปใส่หนูหากบ่ได้หนู มื้อหน้าสิเป็นปลาไหลแล้วเด้อครับ ได้ปลาไหลอยู่ดูอยู่ มื้อหน้าไปใส่อยู่คลองนี่แหละครับคลองไอ้หน้าอบตนะครับ หน้าเทศบาลนะครับ
เราขับลาอีกไหม เรียกทีละ ไหนว่า
เอาครับ พ่อแม่พี่น้องกินข้าวครับ เดี๋ยวเก็บอย่างนี้ก่อน
เรียกทีละ
อ่า
อ่า หกละ เห็นจุบแล้ว เนาะ
เอาครับพ่อแม่พี่น้องแซ่บๆ
นี่ครับจิ้มครับ ที่เราขนมจิ้มครับ เหนือเทียบแล้ว ไปใส่หนูไม่ได้หนูครับวันนี้ครับวันนี้เปลี่ยนเมนูใหม่ครับ วันนี้กินอาหารไทยกินหนูแซ่บครับ
ครับผม เอา บอกพ่อแม่พี่น้องลากัน ครับขอบคุณครับผม
สวัสดีครับ